สวัสดีค่ะ jijee คนสวย jijee คนสวยค่ะลูก สวัสดีค่ะ พบกับพี่บีในช่อง Infinity Channel นะคะ วันนี้มาทำรีวิวน้อง jijee แต่งตัวสวยจะไปไหนคะลูก แต่งตัวสวยจะไปไหนคะ บอกให้นั่งนั่งเฉยๆแต่งตัวสวย อยากไปเที่ยวค่ะทุกคน เพิ่งอาบน้ำเสร็จเป่าขนจ้า หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะหมามี สวยไหมคะหมามี โอ้ฉลาดจังเลย
หิวหิว
ฉลาดจังเลยค่ะลูกจ๋า ฉลาดจังเลยจ้า หืมหืมโอเค เก่งมากลูก ฝากกดไลค์ กดติดตามและช่วยแชร์ด้วยนะคะทุกคน นะคะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ